มึงไปกินเหล้าได้กินปะ
สบายดีพี่น้อง หลังจากกินซีนแล้วก็จะมากินแกงหน่อไม้บาดเนี่ย พี่น้องปองไปกำลังปอกหน่อไม้แกง
บาร์บีคิว
เอาแลตกเด้อ
ตกกันได้ไปคือตกอันนั้นเด้อ
เฮ้ยแม่มาขอดก็เลยอยากหัวพลาหูเสานี่ เสียแม่มินนี่ มาหัวพวกซีเอาผัว เออ เธอว่าคือบ่บอกเองแน่เธอว่าเฮ้ย
แต่พอเธอก็ยังบ่ได้ไปเฮ้ย
อืม พ่อใหญ่เราเฒ่าเฮ้ย ขนาดเราไปอันนี้เรายังเมื่อย
เออ
พอพอตาไปแทน
ไม่ไล่เนาะเฮ้ยตัวนี้เนาะ
แม่ไร
แต่เฮาไปส่งเนี่ยกินวางได้เรายังวะ
ช่วยเป็นเย็นเบิร์ดเบิ้งเบิ้ง
ละไผ่ละวะ บ่แม่นอัน เขาลืมบ่ละวะ พ่อใหญ่บ่ได้ไปบ่แม่นพ่อใหญ่ลืมบ่ละวะ
อืม หาไอเตี้ยไปได้อยู่
บ่อันบ่เฮาไปส่งให้กินวางใดนี่
ก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่เป้น่ะบ่ได้ไปหัก
มานี่นะเฮ้ย
ฮะ
มาเงื่อนนี่มาเป้เราลืม
เออ
เอออันนี้
เราถามมันละไผ่เราถามอะไรนี่
เออ
บ่ถามว่าได้ไปบ่ละวะ
เอาไปกินไปส่ง
บ่แม่นพ่อใหญ่ลืมบ่ละวะ
อืม
อย่ามาบัง
ยับเอาหน้าเบิ้งตัดขาคุณเบิ้งเบิ้ง
กินข้าวเด้อ
ปอกไม้แกงพี่น้องปองปลา
ต้มพวกเขา
น้ำไม้แม่ตาบ่
เออตา
ต้มของแน่เลยหมอ
เราก็ลงคนแล้วไม่เท่าก็ได้
เอามาให้มากินเด็
ไปสู้ไม้ละวะ
ลงคนละตาบ่เห็นหู ประวานลงตา
กับปีนะ
อืม
สู้ไม้ยังสู้ละวะ
แล้วคอเก่า
พอไปว่ามาโอ้ยละ กี่เสียงปากแล้วเนาะละวะ น้องตกเด้อ
ไปเจอมึงนะเอาน้ำข้างก่อนเฮ้ยไป มันจะได้ทำเวลาแกง
ปล่อยกันละไฟละวะ
บอกผมก็ต้องเบื่อเลย
อืม เขาเบื่อเซ่หรือบ่หรือว่าเขามายัง
ประมาณยังคือ
อืม
นั่นไง
อย่างเมื่อบ่ แล้วเราจังเมื่อ
ไปกันไม่ได้แดน
แล้วเราจังเมื่อ ไปลูกโดดนำ
อย่าไปบืน
ยังนักหนา
ห่วย
ซีมึงสิมาบ่มาแรงนะ
ทางเบิ่ง
มึงไหวไหม
ไว้ก็ ไว้ก็ต้องไว้
ฮะ เที่ยงอีเที่ยงอีแคทโลดมันวะ
ฉัน
โอ้คนนี้เนี่ยได้อีกได้
ร้านไผ่มาแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ บ้านยังก็เคย บ้านนั้นบ้านแสงคำเนาะ
มันได้ไหม
มาซ้ำหน่อไม้เด้อร้านไผ่
เป็นแม่เคยร้านไผ่
มามามาเฮ็ดให้หญ้ากินนี่ หญ้าเต็มโตเลยนะนี่นะ สองเถื่อที่สองนะซุยเอ้ย
โตไปเลย
หัวเตะหญ้าเป็นหญ้าเต็มโตแล้วเนาะผูกแขนสองเถื่อเลยวันนี้สะ
ตามบ้านก็ลายเติบงานเนาะ
เออ
ลื่น ก็มันกินอยู่นะ มาใช้อื่นนะ อยู่นี่ยัง ถ้าซื้อก็กินเนาะ อร่อยกินกับบ่งเพิ่น มักรส
มาซ้ำหน่อไม้นี่มา หญ้า ทีมงานหญ้าปอกเจ้าก็ซับไปใส่หม้อ แล้วแกงให้จอยมันแกง หรือว่าเจ้าสิโซ่ฝีมือให้หญ้ากินอีกบ่ เคยโซ่แต่ลาบลาบหมูกับต้มไก่เนาะซุย
ยิ้มยิ้ม
เข้ามา
เป็นนั่งละแม่
ใช่เดมี
เฮ้ยบ้านทุกคนไปหาหน่อไม้ทางไหนวะ
อ่ะพี่
บ้านเขาดาวนะ
แม่งงาม
หน่อไม้นะ
ทางเวลามันหน่อยสิ เดี๋ยวมันพาหล่อเบิ่ง
หน่อไม้นะเฮ้ย
โอ้ย
บ่แซงหน่อไม้บ้านที่เจ้าเกิดแล้ว
บอดไปบอดไปหาน่ะงามชุ่มพู่แล้ว
เออเฮ้ย
ย่างซื้อหน่อไม้ลายนะ
บ่
มากินใหญ่
อยู่บ้าน
ๆเมื่อ
เนี่ยเออได้กินอยู่เห็นเขาไปหา
เวลาหน้าเฮ็ดได้แสงลายอยู่เฮ็ดนะ
เห็นเฮ็ดโป๊ละลายละเห็นเฮ็ดดินละบ่อยากมี
อ๋อ
ยามเฮ็ดโป๊เขาไปหาได้นะ
ไปเปิดสมมติ
ค่อยซื้อบ่ได้สู้ไปดอกน้องค่อยแม่บอกอีไปดู
อ
ไปอ่ะ
ื
เป็นห้างมายามเอา
ม อืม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 
ค่อยซื้อค่อยบ่เป็นไปหา
อืมอืมอืม
ค่อยบ่ได้สู้ไปหากิน
พอมันตีนผู้ตีนเขาลายเนาะหน่อไม้เนาะเฮ็ด
เออ
ยังว่าแล้วเราจะ ไอ้เจ้าอย่าไปการขนมอีกแล้วเอา
จักเลยจ้ะ
แล้วก็พงปอกแล้วเรา อย่ามาแนมเฮ้ยอึ้งเต้งกินผู้เดียวเต้ง
ไม่ทำเลย
แหนมอ่ะ
ไม่ทำระยางม่วงมัน ใหญ่
เสือมันก็น่าจะมาไม่กินมันนะ
เองหูแล้ว
อ่าๆคือผ้าเนี่ย
มีสายรายงานเองแล้ว
เดี๋ยวมันเอาให้ไม่ใช่นี่
ผ้าบ่
ตายเดี๋ยวมันรายงานตีตาย
มันเท่าเห็นแต่มันถือขึ้นมาผมมีพนักงานดอก
ตายตายเอง
สัตว์หากินเว้ย
บ่ให้เราซื้อขึ้นมาหน่อยจ๊ะสองทงน่ะ
เออ
ตาย
เสาะฮะ ให้
ตายตาย
ให้สายแดกไปเลย
ใช้แดกสั่งชื่อเนี่ย
อืมเขาขายทงอะไรนะเฮ้ย
สี่สิบบาท
หน่วยละสิบบาทบ่
เอาแล้วเขาบ่เอาเงินนะ
<laughs>
เสี่ยว
จะมีตัดขาคนมัน
เขาบ่ได้เอาซ้ำ
อืม
อ่า
เออ
เรียนอยู่
คือมันคือนางอยู่
อ่า
แมงไม่ได้ให้ก้นนะบ่
อยากเงียวอีกแหละ ตาย
มาหาเปิด ค่อยใส่กล้องไม่เฒ่าซะเด้อ
เอาเอาแบบว่า
ให้รถมันโบเนาะ อยากเงียว
เอาพี่เจน
อึ่งอ่างไม่ใช่อึ่งอ่าง
เรื่องกินอึ่งอ่างด้วยเหรอ
ป่าว่ากินอึ่งอ่าง ง่าย เขาขายบอกแพงเลยอื่นนะ
เป็น
อืม
ยูซิโน่เท่าไหร่ก็
แอะแอะต้องดูว่า
เคยกินอยู่บ่อยู่บ้าน ตกแสนปลายว่ะ
มีสองหน่วยมามาให้หน่วยหนึ่งเลยเด้อ มาให้ผู้เฒ่าบอยมึง
พระเจ้าเอามาแต่ใส่คือเอามากินตลอด
บอสิมาเสื่องไว้ให้มันนี่ก่อน
ซื้อ
บ่ได้ชื่อเชื่อมันเอามาให้
คันไว้แล้ว ขนกินเบิด
เชื่อมันเอามาให้
ซื้อนักอะเพิ่นป้าข้างหลังก็รักกินตลอด
งวดก่อนกับคอน้ำอ้วนมาได้สี่หาหน่วยมันไปเนื้อให้เด้
มันนั่นแหละ
ลงมามันก็เบิดแล้ว
เพิ่งได้แม่บัดคนมือ
เฮ้ย
งามนะ
เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ว่าดอก
ปิดคลิปก่อนสิ
สิว่าแล้วก็ว่าสิ
อันล่าสุดพี่น้องเลยเรื่องซีมีเรื่องสิเว้าหยัง
เรื่องสบายหรือเรื่องไผ่
มาสิ เรื่องชาวบ้านระยะก่อน
บ่
คือเรื่องกูกับมึงกับอีซุยแล้วเว้ามาโลด
บ่เดี๋ยวปิดคลิปก่อนจังนั้นแล้ว
เรื่องฮีแม่ไผ่สี
จังนั้นแล้วด่าหัวเดี๋ยว แล้วคอยเบิ่งอยู่จังนั้นแล้วด่าหัวเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวหน่อยก่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เรื่องใครวะ
ปิดหน้าให้เป็นลมเลย
ชี้เปิดได้ไพ่กูเนี่ย บาทหนึ่งกูจะเติมเงินเนี่ยมันมีเงิน มันเขาแอปได้
ห้องพี่มึงนี่ได้บ่
มันเปิดแล้วนะข่าวหน้าเดียวดอกข่าวแล้วกูก็ออกดอก
ใครเอามาขาย เอาไม้
เฮ้ยเข็มเอ้ยเข็ม ไปซื้อเห็ดเข็มทองมาใส่เลยจักสองแพ็คเฮ้ยนี่นะ
แกงนัวๆเลยอุ้ยสด
สามแพ็คโลดเฮ้ย
วัน
สามสิบพันหนึ่ง
เป็นเสียน เนี่ยก็
อย่าแล้วเงีย
เป็นสิกินสดเซยเมื่อวานกูยอมมันเหมือนสามรอบไปเลย
บ่เอ็งกินบ่ได้เมื่อวานเฮ้ย
กินสดเซยเมื่อวานเนี่ยเหมือนสองรอบไปเลยรอบที่สามแกงใหม่
นักจุยก็ไปกินเมื่อมือได้บ้าง
มื้อนี้ก็กินแบบ
กินนะกินขาวแล้วกินอะไร
สามสี่คำอยู่ กับต้มไก่ ซี้นน่ะสองคำมื้อนี้
มึงจะมึงเสื่องอันนี้
โอ้ยมาดูอีกเฮ้ยกูสวยมาจากไหนมาอีโง่มึงวะ แรงผันใครมั่งจึงไม่เสียเธอบอกว่าเธอ
น้องเทนกินต้มอึ่ง
ละเมอละเพ้อ
กันหน้าเฮ็ดก็เดือนเดือนแล้วเนาะเฮ้ย เดือนหก
ไม่สามารถเปิดห้องสปอร์ตส่วนตัว
เดือนหกเดือนเจ็ดน่ะแซงบ้านจุเจ้าเขาเฮ็ดออกอะ
ตาย ลงเขาใดวะลงผิด
ว่าแต่ฝนตกน้ำๆก็แม่นออกนะเดือนหกนะเฮ็ดน่ะ
เออ แจ็คเดินอย่างเขาแม่มือกับบ่แม่
เดือนหกนี่แหละ
น่าชุยแต่เจ้ามือตอนเอาอีมือเดิน
เดือนหกแล้วมันสิดอกใหญ่เฮ็ดปวกเนาะทุกคน
เจ้าคือได้
หากปีนี้อะจักสิได้กินบ่ได้กินเพราะว่า
เฮ็ดดินพอดีมีบ้าน
ป่าหน้าเฮาน่ะเขาเจ้าจูด
เจ้าคือได้อีเลยเฮ็ดปวกเดียว
จูดป่า
อ้าเท่าบักม่วงไป
พี่น้องเอ้ยแม่อาเต้บอกว่าโลละแปดแสนแปดแสนกับพันสาม
ป้า เพชรอ่ะ
บ่ได้กินบ่ได้หยำดอก
กินแล้ว
เห็นว่าซื้อเบียร์กินก็ออกกันนะเฮ้ยซุย
อืมหน่อไม้อันนี้มันบ่ได้ยากต้มเด้อ หน่อไม้หวานเลย
มีพัดลมไว้มันถือมันถังเฮ้ยเฮ้ย
กินลูกอะไรบ่เนี่ย
ไง มึงเอาพัดลมไปหามึงพัดลมนะมันถังไว้เตานะ
ผมก็ต้มบ่เฮิงหน่อไม้ เกลือเอาเป็นนัวใส่ข้าวเดียวต้ม
โอ้ยอาเอ้ยก็บ่หับให้เติมเงินให้ก็ดี
ตำกับเบือ
มันไปบักสอง
คืนนี้บ่เติม
ต้มแล้วก็ตำกับเบือใส่ลูกแล้วมันยากเลยหน่อไม้
บ่มีไปสิมีเงิน ให้มันเอาเงินเขาซุมื้อนี้มันก็ให้มันมาเติมให้น่ะมันไปบักสอง
คือแค่
แกล้งผัน ใครบ้างเป็นไม้เสือ
นี่บักเพชรเท่านั้นก็ใส่โลดลูกโดดเนี่ย
เอาจะถึง เอาจะถึง
โอ้ยบ่ได้อยากแต่ลูกข่อยได้ต้มอึ่งนะลูกแม่บักขอดก็อยาก
เอ๊ะ
น่าซื้อบ่ให้เขากินกิน
ไอ้กิน ว่าหนังว่าสลอน
น่าซื้อกระตั้งกันเลยนะ มันยากว่าง
เขาอยากคุยเขาเอาคืน
ยากสักเลย
โอ้ประมาทเด้อไปโดนอันนั้นมันพาลงได้นั่น
โอ้ยอีก <laughs>
เออภาษีมากินสู้ซาลาล่าได้นี่ กินรวยลงข้างหนังหัวท่านขาดแล้วแหละ
นี่ไปโต๊ะใครได้ตายรอบที่สองอีกบ่
ลาไปเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คุณพี่น้องทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้า
นินนินนิน
สิบสองแล้วบาทโจ๊กผมมีบนเปิด
สบายดี